ครับทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาเล่าถึงความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ใช้ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมได้เครื่องมาใช้เนี่ยประมาณ สอง เดือนเต็มๆแล้ว ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียที่ผมได้รู้สึกถึงมันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าแบบจัดหนักจัดเต็มเลยว่าถ้าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนนะทำไมผมถึงเพิ่งจะมาอัดคลิปในวันนี้ เพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สเปครู้กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยสเปคเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ผมเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ยังลังเลตัดสินใจเลือกซื้อว่าจะซื้อมือถือเจ้าฝาพับแบบนี้ดี หรือจะเลือกซื้อมือถือธรรมดาเอาไปใช้งานต่อดี เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่แล้วเนาะหลายคนอาจจะซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก หรือเลือกซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะนำไปเป็นการตัดสินใจในการซื้อหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันข้อดีกันก่อนเลยดีกว่า ข้อดีอันดับแรกเลยอ่ะผมชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลย เวลากางหน้าจอออกมาครับ จอมันสวยมาก อันนี้ผมยอมรับจริงๆว่าจอมันสวย หากใครที่ยังกังวลเรื่องรอย รอยเว้าตรงนี้นะครับ ตรงกลางจอเนี่ย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลย เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ดูหนัง หรือว่าดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามองด้วยตรงๆแบบนี้นะครับ ไม่เห็นเลย ต้องบอกแบบนี้เลยว่าไม่เห็นรอยแม้แต่นิดเลย ทำให้เราใช้งานไปเนี่ยมันไม่ขัดสายตากับเรามาก แต่ถ้าเกิดเรามองด้านข้าง อันนี้ยอมรับครับว่ามันเห็นจริง จะจะว่าเป็นจุดสังเกตมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเนื่องจากจอกระจกอ่ะมันเป็นจอแบบจอนิ่มที่ให้มันพับได้โดยที่จอมันไม่แตกถูกต้องไหมครับ นั่นหมายความว่ามันก็อาจจะมีรอยบ้าง แต่อนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าทาง Samsung จะแก้เกมยังไง อันนี้ก็รอดูในรุ่นต่อๆไปจะดีไหม แต่ผมบอกกันเลยว่าตัวจอเนี่ยสวยจริง ยอมรับเลยว่าจอข้างในสวยมาก ไม่ใช่จอในอย่างเดียวนะ จอนอกก็สวย เวลาดูเล่นเกมดูหนังเนี่ยมันได้อรรถรสจริงๆนะครับผมเรามาต่อเรื่องที่สองครับ ตัว multi window เนี้ยในการ touch screen หรือว่าแยกหน้าจอเนี่ยมันทำได้แบบโอเคเลยนะ คือเวลาผมใช้งานแยกหน้าจอหรือเปิดสามแอปพร้อมกันเนี่ยถามว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมต้องเปิดสองหน้าจอเปิดหลายๆแอปพร้อมๆกันด้วยงานของผมอะครับมันจะต้องมีในเรื่องของการส่งยอดส่ง report ทำ Excel ต่างๆอะไรพวกเนี้ยพอผมมาใช้งานจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดเปิดจอเดียวอะมันไม่มันไม่ทันแน่นอนมันไม่ถนัดแน่นอนผมเลยต้องเปิดสองจอเพื่อที่ว่าอีกจอหนึ่งเอาไว้ดู อีกจอหนึ่งไว้กรอกข้อมูล พอเวลามันเป็นจอใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำให้การใช้งานในการแยกหน้าจอเนี่ยมันทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นมือถือแต่ก่อนรุ่นก่อนเนี่ยผมอาจจะแยกหน้าจอดูเล็กดูไม่ถนัด ตรงเนี้ยพอมันเป็นจอใหญ่แบบเนี้ยมันเป็นกึ่งกึ่งแท็บเล็ตมินิเลยเนี่ยมันทำให้การแยกหน้าจอมันง่าย แล้วเวลาพิมพ์งานหรือส่งงานอะไรต่างๆเนี่ยมันโอเคเลยใครที่ทำงานอยู่ส่ง report ส่งรายงานบ่อยๆแล้วพวกนี้ ผมเชียร์เลยนะครับว่า ซื้อตัวนี้ไปคุ้ม เพราะว่าเอาไปใช้งานจริงๆแล้วอ่ะมันช่วยเราได้เยอะจริงๆ มาต่อเรื่องข้อดีข้อที่สามนะครับเป็นผลพลอยได้ดีกว่าในเรื่องของข้อดีข้อที่สามเพราะว่าเจ้าตัว Galaxy Z Fold สาม ตัวนี้เวลาผมไปนั่งพักกลางวันหรืออะไรพวกนั้นไปนั่งกินข้าวผมสามารถดูคอนเทนต์ได้แบบสามจอเลยจะเป็นจอนอกจอในแบบนี้หรือจะเป็นจอใหญ่แบบนี้เลยก็ทำได้นะครับด้วยความที่พอมันเป็นจอพับอะทาง Samsung เขาเล็งมาเออเราอาจจะดูจอนอกแบบนี้ก็ได้หรือเราอาจจะดูเป็นจอในแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดคนชอบแบบถือๆอยู่แล้วเดินเราก็กางดูแบบนี้เลยมันก็เต็มตาดีเมื่อก่อนอ่ะผมอาจจะต้องไปกินข้าวแล้วต้องพกที่วางโทรศัพท์เพื่อที่ว่าไปวางแล้วก็นั่งดูหนังนั่งกินข้าวไปดูคอนเทนต์ไปอะไรพวกนี้แต่ตัวเนี้ยผมถือเครื่องเดียวไปไม่ต้องพกที่วางโทรศัพท์ไปเลยทำให้เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันสะดวกตอบโจทย์เราด้วยได้ดีเลยนะครับผมข้อที่สี่เลยนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทำได้ดีมากๆเลยผมใช้งานมาเนี่ย แบตถือว่าอยู่ได้ทั้งวันเหมือนกันนะหรือวันหนึ่งเนี่ยชาร์จเต็มร้อยกลับบ้านมายังเหลืออยู่แต่ถ้าวันไหนที่ผมกาง แบบนี้บ่อยๆและใช้งานนานๆเนี่ย มันก็อาจจะหมดไวบ้างเพราะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันแค่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็บวกกับจอที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเวลาที่เรากางดูคอนเทนต์หรือเล่นเกมอะไรพวกนี้ ตัวนี้มันก็อาจจะกินแบตพอสมควรนิดนึงส่วนเรื่องความร้อนต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย ไม่ได้ร้อนนะถือว่าโอเคเลยนะหรือบางทีผมอาจจะแบบเปิด เกมทิ้งเอาไว้ปล่อยบอทยาวๆในช่วงเวลาที่แบบไม่ว่างที่ต้องมานั่ง คอยดูคอยอะไรเงี้ยเปิดทิ้งไว้เล่นให้มันเล่นของมันเองออโต้เนี่ยหยิบมาดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ร้อนนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ก็ชาร์จไวโอเคเลยนะครับผมเราพูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วนะครับเรามาต่อกันที่ข้อสังเกตบ้างดีกว่าหนึ่งเลยพอเวลาเรามาใช้เป็นจอด้านนอกอะครับจอตรงเนี้ยมันทำงานได้หมดทุกอย่างจริง แต่เวลาเราจะแชทหรือจะต้องการพิมพ์รวดเร็วเนี่ย มันทำให้ไม่อาจจะไม่ตอบโจทย์มากนักเพราะว่าเนื่องจากว่าจอด้านนอกเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดคีย์บอร์ดแชทขึ้นมาอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้ตัวหนังสือครับตัวฟอนต์หนังสือมันเล็กตาม ถ้าคนที่มือนิ้วมือใหญ่ๆเนี่ยแล้วไป จิ้มหรือไปอะไรเนี่ยอาจจะพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดได้นะครับเป็นในบางครั้งส่วนใครที่พิมพ์สองมือต้องการแชทแบบเร็วๆเลยเร่งด่วนอ่ะพิมพ์จอนอกอาจจะไม่ถนัดต้องอาจจะต้องกางจอด้านในแล้วพิมพ์ตอบอันเนี้ยอาจจะถนัดมากกว่า อันนี้ก็เลยผมถือว่ามันเป็นข้อติแล้วกันนะครับ เพราะเพราะว่าผมเองใช้งานแล้วผมก็บางทีก็รู้สึกรำคาญอ่ะบางทีแบบเราอยากจะพิมพ์จอนอกอ่ะไม่อยากจะเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆอะไรพวกนี้เพราะบางทีผมอาจจะแบบตอบแชทแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ปิดไปแต่กลายเป็นว่าบางทีพิมพ์ด้านนอกเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวถูกบ้างเดี๋ยวผิดบ้าง ผมก็เลยต้องใช้ตัว Google Assistant ช่วยฟังเสียงเราแล้วก็พิมพ์ให้เราแทน อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหานะครับหัวข้อที่สองผมอยากให้ดูด้านนี้ ในตัวของการใช้งานนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด อยู่นะ เป็นล่าสุดอยู่ ผมไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์ทำไมมันถึงได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่ตั้งข้อความไลน์ไม่ให้มันโชว์ข้อความอักษรเนี่ย เวลาใครแชทเข้ามาแล้วแบบมันจะเด้งขึ้นข้างบน ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมครับ แล้วจะมีตัวหนังสือขึ้นมาอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดผมไปตั้งปิดเอาไว้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าปิดรูปโปรไฟล์ของคนคนนั้นไปด้วยทำให้ผมไม่รู้ว่าใครทักมาบ้างหรืออะไรมา เพราะว่าผมอะในตัวเครื่องผมจะมี ไลน์ สอง Account ก็จะมีเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวแยกกันชัดเจนเลย มันเลยทำให้ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยอันไหนไลน์ส่วนตัวหรืออันไหนไลน์ทำงานกันแน่ ผมก็เลยต้องเข้าไปดูทั้งสองอัน เป็นข้อติของแอปแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมไปตั้งเปิดให้โชว์ข้อความเนี่ย กลายเป็นว่าโอเค มันทำงานได้ปกติ แต่บางทีผมก็แบบ เดี๋ยวคนนู้นเขามาดูว่าเอ้ยใครแชทอะไรมาแล้วผมไม่อยากให้ใครดูตรงนี้ไง มันก็เลยเป็นเป็น sensitive สำหรับผมเอง เดี๋ยวต้องรอทางแอปเขาพัฒนาไปทีแล้วกัน ผมถือว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของตัวเครื่องหรอก หรือว่าไม่ได้เป็นข้อติของตัวเครื่อง แต่ถ้าเกิดคนที่ใช้งานจริงๆ แล้วอาจจะเข้าใจทำไมเราต้องการทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ อันนี้ผมอยากจะเอามาเป็นอีกข้อหนึ่งแล้วกันที่เป็นข้อติให้ทุกคนได้สังเกตนะครับ ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ใช้สองซิมแล้วอยากจะใช้ระบบ eSIM เนี่ย จากที่ผมได้ลองแล้วเนี่ย คือพอใช้ระบบ eSIM มันไม่สามารถใช้งานได้สองซิมพร้อมกัน หรือเราจะใช้ eSIM เป็นซิมหนึ่ง แล้วก็ใช้ซิมการ์ดเป็นซิมสอง แบบนี้มันทำไม่ได้นะครับ ตัวระบบมันไม่ยอม หรือถ้าเกิดผมจะใช้เป็น eSIM ทั้งสองซิมเลยอ่ะ มันก็ไม่สามารถให้ใช้เบอร์พร้อมกันได้ทั้งสองเบอร์ ผมเลยจำเป็นต้องไปใช้ระบบซิมทั้งสองเบอร์แบบเป็นซิมการ์ดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างมือถือ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันยังทำแบบว่าหนึ่ง หนึ่งเบอร์เป็น eSIM อีกหนึ่งเบอร์เป็นซิมการ์ด หรือถ้าเป็นฝั่งของ Apple เนี่ย ก็ยังทำแบบนั้นได้ แต่พอเป็นตัวเนี้ยทำไม่ได้ ผมแอบผิดหวังตรงนี้นิดนึง เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมต้องใช้ eSIM ล่ะ ทำไมต้องใช้ซิมการ์ด คือต้องบอกแบบนี้ครับ ซิมการ์ดมันก็มีข้อเสียของมันก็คือ เวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ย ตัวถาดซิมอ่ะ บางทีมันสึกหรอ มันเสีย มันก็ทำให้รับสัญญาณได้ไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาถ้าเกิดสมมุติเนี่ยมือถือเราหายขึ้นมาเนี่ย คนที่เอาเครื่องโทรศัพท์เราไป เขาถอดซิมการ์ดไป มือถือเราออฟไลน์ก็จบแล้ว ตามอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราทำเป็น eSIM อ่ะ มันก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ถ้ามีคนเอาเครื่องเราไป จะถอดซิมการ์ดก็ถอดไม่ได้ เพราะว่า มันไม่มีซิมอยู่ในเครื่องมันเป็นเบอร์วิ่งเข้าเครื่องเลยทำให้เครื่องเราออนไลน์ตลอดเวลาเรายังติดตามเครื่องยังมีเวลาที่จะแบบโทรติดต่อเขาขอร้องเขาให้เขาเอาเครื่องมาคืนหรืออะไรพวกนี้ก็ยังก็ยังดีกว่านะครับหรือบางคนปิดเครื่องไปแล้ว แล้วเปิดเครื่องมามันก็ยังออนไลน์ได้อยู่เพราะว่าเขาถอดซิมไม่ได้นี่ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาเอาไปแล้วจะไปใช้งานอย่างอื่นอ่ะมันก็แทบจะเป็นศูนย์เลยเว้นแต่ว่าเขาเอาไปแล้วจะไปปาทิ้ง อันนั้นก็ นะครับไม่ขอพูดแล้วกันส่วนในเรื่องของถามว่ามันเป็นข้อหงุดหงิดมากไหม โดยส่วนตัวแล้วโดยรวมแล้วเนี่ยไอ้เรื่องข้อเสียต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ได้หงุดหงิดกวนใจอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมือถือเรารองรับแล้วอ่ะเราก็อยากจะใช้แบบเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้างอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดมันโอกาสหน้าผมคิดว่าทาง Samsung เขาคงจะแก้เรื่องระบบตรงนี้มาให้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ใช้มือถือ Samsung เนี่ยก็อยากจะใช้สองซิมที่มันแบบเป็น full option ได้จริงๆใช่ไหมส่วนในเรื่องของ ห้าจี ผมต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ผมก็ลองใช้มาแล้ว ห้าจี ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยถือว่าเร็วนะครับเร็วพอสมเร็วมากๆเลย ถ้าเทียบกับ Wi-Fi ส่วนตัวที่บ้านเนี่ยคือในการโหลดแอปเข้าเกมอะไรต่างๆเนี่ยมันไวแบบไวแบบตกใจอะ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแพ็กเกจเราก็ต้อง unlimit ด้วยนะเพราะว่า ห้าจี เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้แป๊บเดียวมันกินเน็ตไปเยอะพอสมควรเลยถ้าเน็ตใครที่ไม่ได้เป็น unlimit อาจจะเฮ้ยมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ได้ลองตรงเนี้ยใครที่อยากจะลองใช้ ห้าจี เนี่ยก็ลองเช็ค กับโปรโมชั่นเราดูนะครับส่วน ห้าจี ที่ผมเคยลองเล่นเนี่ยถ้าไปในต่างจังหวัดบางพื้นที่มีนะ แต่อาจจะมีตามหัวเมืองหรือแบบจุดท่องเที่ยวจริงๆแล้วพวกนี้แต่ถ้าเกิดไปที่มันแบบชุมชนหน่อยอะไรหน่อยพวกนี้ที่มันห่างไกลจากตัวเมืองหน่อยอาจจะไม่มีสัญญาณ ห้าจี นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องรอพัฒนากันต่อไปว่า ห้าจี เมื่อไหร่เราจะเต็มรูปแบบตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะเรื่อง ห้าจี ที่ว่าจะต้องนู่นนี่นะเพราะว่า โดยส่วนตัวทีมงานผมก็มี Wi-Fi ให้ใช้ แล้วก็บวกกับ สี่จี ที่มันก็ทุกวันนี้ก็โอเคอะถ้าไม่ได้ถือว่าต้องไปโหลดเกมอะไรนะ ผมถือว่ามันก็เร็วพอสมควรอยู่ระดับหนึ่งก็คลิปนี้หวังเอาไว้นะครับว่าใครที่ดูแล้วน่าจะประกอบการตัดสินใจในการซื้อ หรือไม่ซื้อดีอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยแล้วกันส่วนในเรื่องต่างๆเนี่ยใครที่ใช้งานแล้วหรือยังหรืออยากจะรู้เพิ่มตรงไหนเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นอ่ะอาจจะของขวัญปีใหม่เนาะ อยากจะเลือกซื้อให้กับคนที่เรารักหรือซื้อให้กับตัวเองก็ได้อันนี้ผมก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วย อยากให้ผมรีวิวอะไรหรือมาพูดอะไรแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าคลิปหน้ามีอะไรนั้นก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย